นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับ คุณเบลนะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เข้าสู่รอบ Closed Qualifier ของงาน Intel World Open นะฮะซึ่งงาน Intel World Open เนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นงานที่ จัดควบคู่ไปกับ Olympic นะฮะ ซึ่งการคัดตัวของโซนเราเนี่ยก็เป็นของ Southeast Asia ซึ่งก็มีตั้งแต่ไทยมาเลไปจนถึงพวกอินเดียเลยฮะ แล้วที่เราแล้วที่อยู่กับเราตอนนี้เนี่ยคือ คนไทยคนแรกนะฮะที่ได้เข้าสู่รอบต่อไปหรือคือรอบแปดคนสุดท้าย ของโซนนี้นั่นเอง เอาฮะก็ คุณ เบลนะฮะแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ก็สวัสดีครับ ผมเบลนะครับ หรือว่าชื่อเล่นจริงๆ ชื่อเต้ยนะครับ แต่เบลนี่เป็นฉายาในเกม ชื่อในเกมว่างั้นแหละ เป็นผู้เล่น Street Fighter จะเรียกว่าโนหนึ่งได้ไหม ถ้านับนับแค่ rank ก็น่าจะได้อยู่นะครับผมประมาณเนี้ยครับ
เขาต้องบอกเลยว่า แต้มนี่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะ เป็นคนเดียวที่ rank อะไรนะ Ultimate Grandmaster ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเรามากันที่คำถามแรกกันเลยนะสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ รู้สึกไงฮะที่ได้เข้ารอบ Closed Qualifier ฮะ
ความรู้สึกเอาตอนนี้หรือว่าตอนเพิ่งได้เข้าครับ
เอาเป็นเอาเป็นทั้งสองตอนเลยก็ได้ครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งนะครับ ก็ก็กลัวเหมือนกันว่าโล่งแล้วแบบจะไม่ขยันซ้อมหรือเปล่า <laughs> แต่ตอนตอนที่เข้าแรกๆอ่ะคือแบบ
อืม
เออ ทำได้ปะเพราะว่า ตัวผมเอาจริงๆมันชอบมันชอบติดอะไรอยู่เสี้ยวๆหนึ่งแบบ พอเวลาจะชนะอย่างเงี้ยเวลาแข่งจริงๆอะแบบเหลือไอ้ยกหนึ่งชนะอย่างเงี้ยสมองผมจะแบบ กูชนะแล้วอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบสมาธิหลุดหรือว่าแบบ ผ่อนผ่อนความตั้งใจลงอะจนทำให้แพ้ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนผมอยู่แต่ รอบนี้ชนะจริงๆแบบเอ้ยกูชนะจริงแล้วว่ะแบบ ก็พยายามคิดว่ากูต้องเอาจริงทุกเม็ดแม้ว่าจะนำขนาดไหนแล้วก็ต้องเอาจริงใส่ให้เต็ม พอชนะจริงๆก็รู้สึกโล่งครับ
อ่าแล้วก็การแข่งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครั้งที่ได้เข้ารอบนะฮะ การแข่งแมตช์ไหนเป็นแมตช์ที่รู้สึกหนักใจที่สุดนะฮะ
เอาแค่รอบที่เข้ารอบใช่ไหมครับ รอบสอง
ใช่ครับ
น่าจะเป็นแมตช์ เจอยูเลียนมาเก๊าใช่ไหม ชื่ออะไรไม่รู้อะลูอิสอะไรสักอย่างครับ แต้มประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่น ซึ่ง ผมมีส่วนตัวในผมค่อนข้างมั่นใจในการเจอยูเลียน เพราะว่าเรามี ยูเลียนยอดฝีมืออยู่ในไทยอยู่แล้วนะ จินโคยุกิคือแบบ ซ้อมกันแบบ รู้แทบหมดแล้วอะแต่ผมก็รู้แหละว่าเกมเนี่ยคือ เรารู้ match up ตัวละครอย่างเดียวไม่ได้หรอกพอเปลี่ยนคนแล้วมันก็เปลี่ยนสไตล์แบบ ไม่ใช่ว่าเราชนะยูเลียนตลอดเจอทุกยูเลียนก็ชนะหมด พอเจอยูเลียนแปลกๆแถมสามขีดด้วยก็เลยแบบ คือเกมแรกโดนไปแล้ว โดนไปแบบสองศูนย์เลยก็เลยแบบ เฮ้ยใช่เหรอวะแถมเกมที่สองโดนเม็ดแรกก่อนด้วยนะคือแบบเฮ้ยกูชนะเอลมาแล้วอุตส่าห์ซ้อมกับเอลมาเยอะกูไม่น่าแพ้ ไม่น่าแพ้ยูเลียนจริงๆนะก็เลยแบบใส่เต็มที่มีอะไรใส่ให้หมด ก็เลยผ่านมาได้ครับ แมตช์นี้หนักใจที่สุดแหละ
สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะฮะในรอบนั้น
ครับ
โอเคฮะแล้วก็ กว่าจะถึงรอบ Closed Qualifier เนี่ยมันอีกตั้งเกือบเดือนนะเพราะว่า Closed Qualifier คือประมาณต้นต้นกรกฎานะตอนนี้เพิ่งต้นมิถุนายนนะฮะ ก็ระหว่างนี้จะมีการเตรียมตัวไงบ้างฮะก่อนที่จะ ไปแข่งต่อในรอบ Closed Qualifier ฮะ
ถ้าเตรียมตัวส่วนตัวก็ ก็คงดู ดูว่าตัวเองเล่นพลาดตรงไหนบ้าง ก็แก้จุดที่แบบจุดบอดของตัวเองที่แบบพลาดบ่อยๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็หาทริคใหม่ๆบ้าง อย่างการดู pro player เล่นลอร่าหรือว่า ก็อย่างที่บอกครับแก้จุดบอดที่เราที่เรารู้สึกว่า กูพลาดตรงนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะเรื่องเรื่องว่า จะเจอกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องดูอีกทีให้ครบแปดคนก่อนแล้วค่อยมาศึกษาแต่แต่ละคนว่าเขาเล่นกันยังไง คือต้องขยันดู replay เขาครับว่า เขามีจุดบอดตรงไหนบ้างหรือว่า เราจะเอาชนะเขาได้ยังไงครับผม
อืมเน้นศึกษาสไตล์การเล่นของคู่ต่อสู้นะฮะ
ใช่ครับ
โอเคฮะแล้วก็ คิดว่าคู่ต่อสู้คนไหนจะเป็นคนที่น่ากลัวในรอบ Closed Qualifier ฮะ อันนี้เรารวมทั้งจากแบบคนที่เข้ามาแล้วแล้วก็คนที่อาจจะเข้าในอนาคตด้วย นะฮะ
อืมคนที่อาจจะเข้าอนาคตเหรอ ก็อาจจะมี MindRPG ป่ะ <laughs> MindRPG อ่ะจินโคยุกิ
เอาเรื่อง
มารุตอ่ะให้คนไทยมาเลยสามคน เอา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 ที่เข้ารอบก่อนแล้วดีกว่า ก็มีอยู่สี่คนใช่ไหมครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วชวน ชวนนี้กระดูก กระดูกแบบ มันยังไม่ปลดล็อกอะหมายความว่าแบบยังไม่ก้าวยังไม่ก้ามเข้า ยังไม่ก้าวข้ามในจุดที่เรียกว่าสูสีกับเขาอะ คือก็ต้องก็ต้องเน้นชวนแล้วครับชวนนะน่ากลัวสุดแหละ
ผมต้องบอกว่าฉวนนี่เป็นแบบ กระดูกในโซนนี้เลยนะเรียกได้ว่าใครๆก็กลัวฉวน <laughs> กันหมด นะฮะเรามาถามกันในเรื่องของ อ่าตัวเกมกันบ้างฮะ อ่า ใน Street Fighter เนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เพิ่มระบบใหม่เข้ามานะคือระบบ V-Shift นั่นเองซึ่งระบบ V-Shift เนี่ยต้องบอกเลยว่าอ่าเสริมให้ตัวที่มีการเล่นแบบ defensive เนี่ยอ่า ได้เปรียบขึ้นมา ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วตัวลอร่าตัวลอร่าที่คุณเต้ยเล่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัว offensive หนักๆนะฮะ แล้วก็อยากจะถามว่า ระบบ V-Shift ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันทำให้ลอร่าเนี่ยเล่นยากขึ้นมากแค่ไหนฮะ
ก็ ก็เล่นยากขึ้นนะครับ อันนี้อ้างอิงจาก เอ่อลอร่า number one ของโลกครับไอดอมที่เขาเพิ่งแพ้ดาซิมมา แพ้มิสเตอร์กิมสันมา เขาบอกว่า เพราะไอ V-Shift เนี่ยแหละทำให้ลอร่าเล่นยากขึ้น มันต้องคิดมากขึ้น ซึ่งมัน มันยากขึ้นจริงๆนะ เพราะว่ามัน ไม่ใช่แบบ punish ง่ายๆครับ คือมันต้องอ่านใจล่วงหน้า ถ้าอ่านใจผิดเราอาจจะโดนจับทุ่มส่วน หรือว่าโดนสามเฟรมหรือโดนอะไรแทรกขึ้นมาแล้วแบบ คือมันมีแต่ก่อนเขาเรียกว่า ห้าสิบห้าสิบใช่ไหม แต่จริงๆก็ไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบอะเขาเรียกว่าหนึ่งในสี่อะให้เราเดา อันนี้เพิ่ม V-Shift ขึ้นมาก็เหมือนแบบหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในหกอย่างเงี้ย ให้แบบตัวเลือกตัวเลือกเยอะขึ้นจนแบบ เราต้องคิดล่วงหน้าไปไกลกว่าเดิมอะครับ ซึ่งถ้าแบบ ถ้าถ้าเราคิดไม่ออกจริงๆนะ หรือว่าเราคาดการณ์ไม่ออกจริงๆว่าเขาจะกด V-Shift หรือว่าเขาจะทำอะไรนะ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยครับ ในการแบบโปรต่อในการที่จะบุกต่อ ยิ่งแบบปวดหัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ V-Shift อีกแล้ว เดี๋ยวจังหวะนี้โฮ เดี๋ยวจังหวะนี้สามเฟรม เดี๋ยวจังหวะนี้ backdash โอ้โห เดาไม่ออกครับ เดายากขึ้นประมาณนี้ครับ
คือต้อง read ให้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับผม ก็ เอาอยากมีอะไรอยากจะบอกกับ คู่แข่งที่อาจจะได้เจอต่อไปในรอบ Closed Qualifier ไหมฮะ
บอกคู่แข่งเหรอครับ
ครับผม
ก็
เหล่าผู้เล่นชั้นนำ
บอก ผู้เล่นชั้นนำ ก็คงต้องพูดภาษาอังกฤษครับถ้าตอนนี้ยังไม่มีคนไทย เอาบอกคนไทยก่อนแล้วกัน คือ งานนี้ผมอยากให้คนไทยเข้าเยอะๆ เพราะว่าโอกาสเปิดแล้ว แล้วก็คนไทยเราเก่งเยอะครับ อยู่ที่ว่าความโลภกับความใจร้อนเท่านั้นแหละ <laughs> คือเอาจริงๆฝีมือเรานี่แบบสู้ได้หมดอะมันไม่มีสิงคโปร์นี่ใช่ไหม แล้วแบบ แปดคนในโซนบ้านเราไปไม่รวมสิงคโปร์อะเราต้องมาแล้ว อืม ครับ สู้ๆ พากันเข้ามาเยอะๆนะ <laughs>
โอเคครับผมนี่คือสำหรับคนไทยนะที่จะลงแข่งต่อไปใช่ไหมฮะ อ่าแล้วก็อ่าสุดท้ายแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงอ่าคนไทยที่ติดตามเชียร์กันมาตลอดไหมฮะ เห็นแบบมีเสียงเชียร์เยอะมากสำหรับคุณเบลในรอบที่ผ่านมา
ก็ขอบคุณมากครับที่ส่งแรงใจเชียร์ ผมจะตั้งใจ เอาให้ได้อะรอบนี้มันเป็นโอกาสแล้วอะต้องไปให้ได้ญี่ปุ่นอะไปแข่ง Olympic อ่าอยากสร้างชื่อเขาบ้าง <laughs> แต่ไปคนเดียวก็เหงานะ คนไทยที่เหลือนี่สู้ๆหน่อยตามมานะ <laughs> ขอบคุณมากครับผม
เอาฮะนี่คือคำประกาศจากคุณเบลนะฮะจะไป Olympic ให้ได้
ครับผม
โอเคครับผม
อาร์ พีจีด้วยครับ อาร์ พี จี ก็ต้องมาด้วยนะ
<laughs> จีจะพยายามครับ แอล จี อกหักไปแล้วครั้งที่สอง
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเต้ยนะฮะหรือว่าคุณเบลมากๆเลยนะสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะฮะ
ไว้เจอกันครับ ช่วงนี้งานแข่งเยอะ ส่งแรงใจเชียร์กันได้ครับผม
ครับผมแล้วได้ข่าวว่าจะมีงานแข่งในไทยด้วยถูกไหมฮะในแบบช่วงช่วงนี้เลย
ใช่ครับ
ลงสมัครยังครับเนี่ย
คนลงเยอะนะ อ่าเพิ่งลงเมื่อกี้ครับ เพิ่งถามคุณ อาร์ พี จี ว่าลงยังไง
โอเคฮะ
ครับผม
แต่วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีคนไทยคนไหนติดขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็จะมีมาสัมภาษณ์กันอีกฮะ
ครับผม
แต่วันนี้ก็
ขอบคุณ ขอบคุณคอนเทนต์ดีๆนะครับ
เฮ้ยสุดยอด
ครับ
ครับผมสวัสดีก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ